สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม ROBLOX DOORS โอเค วันนี้ผมตั้งใจจะไปให้ถึงประตูที่หนึ่งร้อยเลยนะ อืม เดี๋ยวผมจะตัดช่วงที่มันไม่สำคัญไปเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป มาประตูที่หก โอ้ย ไฟกระพริบ รัด มาไหม มา อ่ะ เสียงมาละ ลบก่อน โอเค เจอเจ้ารัดตั้งแต่ประตูที่หกเลยนะเพื่อนๆ ต่อไปประตูสิบสี่ เสียงรัดนะครับ เดี๋ยวแอบก่อน ประตูที่ยี่สิบหก โอ้โห ไฟกระพริบรัวเลย มาชัวร์รัด เดี๋ยวเดี๋ยวรอหน้าตู้ก่อนนะ เสียงมาละ เสียงมา เข้าก่อน เจอรัดสามตัวแล้วนะเพื่อนๆ ตัดมาที่ประตูสามสิบเลยนะครับ ก็จะเจอกับเจ้าซีก เป็นเจ้าซีกรอบแรกนะ ก็สบายๆ ไม่มีอะไรนะครับ วิ่งอย่างเดียวโอ้ย โดนไฟนิดนึง โผล่มาก็เจออายดักอีก โอ้โห โอเค ผ่านไปได้เจ้าซีกรอบแรก ต่อมาประตูที่ สี่สิบเก้า อันนี้เดี๋ยวเราจะสู้กับฟิกเกอร์เนาะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยแล้วกัน ก็ไม่มีอะไรฟิกเกอร์ ตัวแรกเราก็หารหัสจากหนังสือ แล้วก็ไปไขที่กุญแจนะทุกคนอันนี้เราเล่นกันมาบ่อยละ เจ้าฟิกเกอร์ โอเค เราข้ามมาที่ใส่รหัสเลยแล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ผมหารหัสมาได้ครบละ แปดสามแปด เจ็ด แปด โอเค ผ่านแล้วเจ้าฟิกเกอร์ ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ ตัวแรก ถ้าใครอยากรู้วิธีปราบฟิกเกอร์ไปชมกันได้ในคลิป ปราบฟิกเกอร์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปซื้อของกันหน่อย มีเงินอยู่ห้าร้อยเก้าสิบห้า โอ้ ซื้อไฟฉายก่อนเลย ไฟฉายสำคัญมาก ก็ไม้กางเขน lockpick โอ้ ไม่พอ ไม่พอซื้อประตู ไอ อ่า กุญแจหัวกะโหลกนะ มาถึงประตูเจ็ดสิบนะครับ ซีกรอบที่สอง ตัวนี้ผมคิดว่ามันง่ายกว่ารอบแรกนะ อันนี้เราต้องเดาทางซ้ายหรือขวาให้ถูกนะ โอเค ผมถือไม้กางเขนออกมาไว้รอเลย เผื่อวิ่งผิด ซ้ายก่อน ขวา โอเค เอาไอ้ตัวนี้อยู่ตรงกลาง ตรงกลาง โอเค อันนี้ไปทางซ้ายหรือเปล่า เฮ้ย ติด เฮ้ย เฮ้ย โดนแน่เลย โดนไม่โดน โอเค อันนี้ เอ้ย โอ้โห ผิดทาง ต้องใช้ละ ไม่งั้นโดน เอาละ โอ้โห เพื่อนๆ เสียดายไม้กางเขนมากเลย ดันเลี้ยวผิดนะ โอ้ เราต้อง ต้องใช้อะ ไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้คือเราโดนแน่เลย เฮ้ย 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 แล้วอะไรเนี่ย โอเค ผ่านมาละ หืม เสียดายไม้กางเขนจังเลย โอ้ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ตายตรงเนี้ยนะเพื่อนๆ ไม่เป็นไร ต่อไปประตูที่ แปดสิบ ตรงนี้ผมเจอเจ้า แอมบูส นั่นเสียงมาละ รอบที่หนึ่ง ออกก่อน รอบที่สอง ออก มาอีกไหม รอบสาม ออก มีอีกไหม มีอีก รอบสี่ โอ้โห ออก มีอีกไหม มีอีกไหม อืม น่าจะเงียบแล้วนะ โอเค ต่อไปก็สุดท้ายเรามาถึงประตูที่ เก้าสิบ แล้วตรงนี้มันจะยากมากนะทุกคน เพราะว่ามันจะมืดมาก และระหว่างทางก็จะมีเจ้ารัฐเนี่ยวิ่งไปมาตลอดเลยนะเพื่อนๆ ที่สำคัญคือเราสังเกต เฮ้ย เสียง สคีตอีก คือด้วยความที่ห้องมันมืดก็จะมีสคีตเนี่ยโผล่ออกมาตลอดเวลานะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญมันก็จะสังเกตหลอดไฟไม่ได้ว่าไฟกระพริบแล้วเจ้ารัฐมาหรือเปล่า เราก็ต้องคอยมาดักตรงตู้แล้วฟังเสียงรัดอย่างเดียวเลยนะครับ อีกอย่างก็คือที่พื้นจะมีหนามด้วย ถ้าเราเหยียบหนามเราก็เจ็บอีก ยากมากๆนะครับ ต้องค่อยๆไปเลย เฮ้ย โอ้ ว่าแล้วก็โผล่มาอีกแล้วเจ้าสคริส สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกไฟแช็กไฟฉายนะครับ ผมจะใช้ค่อยๆส่องทาง แล้วก็รีบวิ่งไป โอ้ย สคริส โอ้ย แล้วจากนั้นพอมาถึงห้องถัดไปเนี่ย ผมจะมารอที่ตู้ เพื่อฟังเสียงรัดก่อน นั่นไง ว่าแล้วไม่มีผิด เสียงมาอีกแล้ว มันจะวิ่งถี่มากๆนะครับ รัด มันจะมาบ่อยมากๆ ยากมาก แล้วก็มืดยาวไปจนถึงประตูที่ร้อยเลยนะทุกคน เก้าสิบสี่ โอเคเรามาครึ่งทางละ ต่อไปเก้าสิบห้า เดี๋ยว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 รอตู้ก่อนเผื่อมันมาอีก โอเคเงียบไปต่อ ส่องทางนิดนึง ไปทางไหนไปทางไหน ทางนี้โอเค วิ่งเลย เก้าสิบหก เอ้ยเจ้าอายเจ้าอาย โอ้โห อายมา เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนผมคิดว่ารัดน่าจะมาอีก นั่นไง มาจริงๆ มันโคตรขยันเลยนะครับเจ้ารัดเนี่ย มาถี่มาก เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอเก้าเจ็ดโอ้ยตู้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 รีบรีบมันมาอีกแล้ว อุ้ยเกือบเฉียวตูดไปเลย ต่อไปเก้าสิบแปดนะครับ เอ้ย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 โดนอะไร เฮ้ยเกือบตายโดนอายนะ ตรงไหนอ่ะ โอ้โห เนี่ยความโหดของเจ้าอายนะครับถ้าเกิดว่ามันอยู่ที่ห้องธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยแต่ถ้ามันมาอยู่ห้องเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยมันจะโหดมาก เพราะว่ามันจะดักตรงทางที่เราจะไปแล้วเราก็เล่นลำบากนะมันเหมือนผีมันทำคอมโบกันนะทุกคน นี่ถ้าเจ้าสครีตโผล่มาตอนนี้นะ ผมต้องหมุนกล้องหาเจ้าสครีตแล้วอาจจะโดนเจ้าอายตายได้เลยนะเพื่อนๆประตูอยู่ตรงนี้รีบไปเลยดีกว่า ออกจากห้องนี้ไว้ก่อน โอเค รอตู้รอตู้มาอีกไหมเจ้ารัฐ ไม่มี รีบไปเลยดีกว่าอีกนิดเดียวอีกแค่เอื้อมเดียวหนึ่งร้อยเย้ เรามาถึงประตูที่หนึ่งร้อยกันแล้ว โอ้โหในที่สุดเราก็มาถึงหนึ่งร้อยจนได้นะทุกคน หลังจากที่พยายามกันมาหลายรอบเออแล้วมันเล่นไงเนี่ย เหมือนเรามาอยู่ที่เอ่อชั้นใต้ดินหรือว่าโรงงานอะไรสักอย่างนะ มีพวกถังน้ำมันไฟฟ้า เอ้ยแล้วมันไปทางไหนเนี่ยมีตู้ด้วย มืดด้วย เออ ไปทางไหนอ่ะผมหลงแล้วผมยังไม่เคยมาถึงนะ เฮ้ย กดผิด โอเค เอาไงดีอ่ะ มีเสียงแบบน่ากลัวเฮ้ยถังน้ำมัน ระเบิดโรงงานทิ้งเลยดีไหม อืม ไปทางไหนดีอ่ะ เอาลองทางนี้ก่อนละกันอ๋อมีมีมีประตูหนีไฟ อืม ทางนี้ก็ล็อก ลองเข้าประตูหนีไฟดูดีกว่า เหมือนมีสวิตช์ให้กดนะ กดดูแล้วกัน เฮ้ย cutscene เฮ้ย Figure อีกแล้วเหรอ เฮ้ย คราวนี้มันวิ่งใส่เราเลย เอาเฮ้ย ทำไงอะเนี่ย หนีก่อนละ เฮ้ย มันตามอะเสียงมันตาม ทำไงอะเอาเฮ้ย เอา อะไรกันเนี่ย เล่นยังไงอะโอ้โหอุตส่าห์มาถึงแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ โอ้โห เดี๋ยวขอกลับไปศึกษาประตูที่ร้อยก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวมันอัดคลิปโชว์เพื่อนๆใหม่เนาะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ